นี่ครับ3 ชิ้น 100นะโคตรถูกนะหอมน่ากินมาก ร้านนี้ครับนี่ ตลาดคลองสวน ตัดต้องนิ่ง
ไหมเพลงไหม
นิ่งมาก โอ้อันนี้เขาเรียกหน้าอะไรป้า รสส้มนะหัวหอมมากเลย นะครับโอ้โห เทกันจุกๆอย่างนี้เลยครับ มาร้านนี้หอมมากครับ เนี่ยเราจะถ่ายงานเสร็จแล้วเราจะหิ้วกลับกันเนี่ยต้องไปถ่ายงานกันก่อน นี่ครับ โอ้โหดูนะ นี่ครับ นี่ เขาเรียกขนมเค้กโบราณ แบบนี้น่ากินมาก ดูดิหอมเลย
โอ้ยรูปปัด
เขาเรียกขนมเค้กโบราณ แบบนี้น่ากินมาก ดูดิหอมเลยอะ
โอ้ยรูปปัด